วิเคราะห์จึ๊กนี่นะครับผมนี่อันที่สองนะครับ ดีครับวันนี้เราพบช่องแมวยิ้ม
สวัสดีจ้า
channel
อีกแล้วนะจ้า
ใช่ครับวันนี้ช่องแมวยิ้ม channel มา ทำเรื่องความบันเทิงสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผมเป็นเรื่องแบบน่ารักน่ารัก
คลิปนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แค่สนุกสนานก็จะแกล้งน้องแมวค่ะ
สนุกสนานครับผม
แกล้งน้องนี่ตาลี่ตาลี่
นี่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 ครับนี่ครับนี่ครับนี่ <laughs> มานี่เลยมานี่เลย วันนี้ครับนี่ครับคนนี้ครับผมคนนี้จะเป็นเซียนครับวันนี้จะเป็นเซียนต้า
น้องเล็กน้องเล็ก
เซียนต้าครับผมเซียนต้านี่จะมาใบ้อะไรบางอย่างนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เซียนต้าจัดการให้เพื่อนๆดูว่าเซียนต้าทำอะไรผมจะมาทำอะไรดูก็แล้วกันนะครับผม
ค่ะ ดูเป็นการสนุกสนานนะคะไม่ต้องคิดเยอะ
ให้เพื่อนๆดูนะ รักผมเยอะๆนะครับผมหล่อตาลีครับ
รักต้าน้อยๆแต่ว่ารักต้านานๆนะคร
ครัับนี่อ่ะดูใกล้ๆเลยดูใกล้ที่เซียนต้าเซียนต้าครับเซียนต้าตาเลเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา
บ
นี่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 เรามาดูเซียนต้าครับ เซียนต้าจะให้อะไรครับวันนี้ ดูลีลาดูลีลาเอาแม่โปรยเลย จื้อเซียนต้าจะเอาอะไรเอ่ยวันนี้ ดูเซียนต้านะครับผม ต้องโปรยต้องโปรย โปรยให้มันกันปิวนี่ ดูที่เซียนต้าจะเลือกอันไหน เซียนต้าจะเลือกอะไร ตึกเฮ้ยเขาสงสัยกำลังวิเคราะห์วิจารณ์อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคันก่อนคันก่อน คันก่อนครับเซียนคันก่อน เดี๋ยวทำงานดิครับเซียนเซียนทำงานก่อน อันไหนดีวะตึกนี่นะครับผม หนึ่งอันแล้วนะ แล้วก็อันไหนอีก เซียนอันไหนอีกลูก เดี๋ยวยังไม่ครบยังไม่ครบ เซียนยังไม่ครบเซียนยังไม่ครบ เซียนมานี่เร็ว เซียนกำลังเดินวนครับเดี๋ยวแม่ไปเอาเซียนมาก่อน <laughs> นี่
โอ้ อุ้ย
แม่เอาเซียนมาก่อน เซียนจับได้หนึ่งอันนะครับนี่นะครับผม จึ๊ก ดูสิดูสิ เซียนไม่สนใจเลยอะเซียนห่วงอะไรวันนี้ฮะ เซียนห่วงอะไร จึ๊กดูครับตรงไหนไหนไหนนี่อันนี้ วิเคราะห์จึ๊กนี่นะครับผมนี่อันที่สองนะครับ อ้าวเดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งครับ เซียนวิเคราะห์ก่อนครับผม ให้เซียนวิเคราะห์ก่อนครับ
หน้าตาเหมือนจะคนจะวิเคราะห์
<laughs> เซียนกำลังวิเคราะห์นะครับผม เพื่อนๆใจเย็นหน่อยครับเดี๋ยวรอเซียนวิเคราะห์ก่อน เซียนวิเคราะห์อยู่
เอ๊ะอีกอันหนึ่ง
ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์เซียนบอกยังไม่ชัวร์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จึ๊กนี่
อุ้ยนี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่ได้ไม่ได้ <laughs> อันนี้มันปลิวมาเมื่อกี้นึกว่าต้าเซียนต้าจับไม่ใช่นะครับสองอันยังอยู่ที่ผมนะครับผมอยู่ที่ผมเหมือนเดิมครับ แสดงว่าเซียนไม่เอาเลยนะครับผมเซียนให้แค่สองนะวันนี้ เซียนให้แค่สองอัน เอาเดี๋ยวให้แกะดู แกะดูครับผมแกะดูครับนี่ เซียนให้แค่สองนะ วันนี้ นี่นะครับผม แล้วก็
ได้แค่สอง
นี่นะครับ เห็นแล้วนะครับผม เห็นแล้วนะครับผมเซียนให้แค่นี้นะครับวันนี้ นี่ดูกันชัดๆอีกทีนะครับผม โอเค ตอนนี้เซียนกำลัง กินน้ำก่อนครับเซียนกินน้ำนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม